Android ใครยังใช้สายที่แถมมากับมือถือกันอยู่บ้าง สายก็เส้นเล็กนะครับ ชาร์จไฟช้าและยังไม่ปลอดภัยอีกนะครับ หักง่ายๆ จะช็อตเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ สายที่เขาให้มานะครับ อย่างดีก็ 1-3 แอมป์ซึ่งใช้เวลานานมากๆ กว่าจะชาร์จแบตเต็มครับ นี่ครับ เปลี่ยนมาใช้แบบนี้ดีกว่า สายเส้นใหญ่นะครับ ไฟเดินง่ายรองรับกำลังไฟสูงสุดถึง 6 แอมป์120 วัตต์นะครับ และก็ทนต่อการหักงอมากๆครับ ตัวนี้เป็นสาย Data ด้วยนะครับ ถ่ายโอนข้อมูลได้ไวมากสูงสุดถึง 480 เมกครับ คิดง่ายๆ ไฟล์1จิกนะครับ ใช้เวลาถ่ายโอนข้อมูลแค่ 25 วินาทีเสร็จครับ นี่ครับ ผมสั่งมาแบบ 2 เมตร 1 เมตรเขาก็มีให้เลือกนะครับ มีไฟติดนะครับ เวลาที่เราเสียบอะแดปเตอร์ มาลองชาร์จกันดูครับ ขึ้น Super Dart Charge ไวสะใจ เขามีสายหนังไว้รัดให้นะครับ ไม่เกะกะ สายนี้นะครับ วัสดุเขาพิเศษนะครับทำความสะอาดง่ายมากๆนี้ครับผมว่ากาวติดนะครับ แล้วก็เอาทิชชู่เปียกธรรมดาเนี่ยนะครับ เช็ดออก เช็ดออกง่ายขนาดนี้นะฮะ สายของเรานะครับ ก็จะใหม่อยู่ตลอดเวลาครับ โอ้โห แจ่มขนาดนี้เพื่อนๆว่าราคาเท่าไหร่ครับ 1 เมตรเนี่ยราคาไม่ถึง100 2 เมตรราคา100ต้นๆ แจ่มขนาดนี้อยากได้ไปจัดกันเลยครับ